สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง กลับมาเยี่ยมผี หนังจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ลูกคู่หนึ่งกลับมาดูแลคุณยายโดยที่เขาไม่รู้ว่าคุณยายได้ตายไปแล้ว ไปเริ่มกันเลยนะครับ เปิดมาฉากแรกจะเห็นว่ามีน้ำล้นลงมาจากอ่างอาบน้ำล้นมายันข้างล่าง แล้วก็มีคนคนหนึ่งยืนอยู่ แล้วภาพก็ตัดมาที่แม่ลูกคู่นี้ มีคนโทรมาบอกตำรวจว่า ยายของพวกเขาได้หายตัวไป2-3วันแล้ว แล้วตำรวจก็โทรมาบอกสองคนนี้ คนซ้ายมือคือแม่ชื่อเค ส่วนคนขวามือคือลูกชื่อแซม แล้วเขาก็มาถึง แซมก็ลงไปเรียกยาย ก็ไม่มีคนออกมา แล้วแซมก็เข้ามาทางช่องข้างล่างของประตู แล้วเขาก็เปิดประตูให้แม่เขาเข้ามา แล้วเขาก็เข้ามาเรียกคุณยาย คุณยายก็ไม่ออกมา เข้าไปในห้องยายก็มีแต่หมอนข้างที่วางอยู่ ที่บ้านของเขาจะมีกระดาษเขียนไว้ว่ายายต้องทำอะไรมั่ง แล้วเขาก็บอกว่าถ้ายายโทรมาให้โทรหาแม่เลยนะ เพราะเขาจะไปหาตำรวจ ไปหาตำรวจ ตำรวจก็บอกกับแม่เขาว่า พวกเขาไม่เห็นยายออกจากบ้านมาเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วตำรวจก็ถามเคว่าคุณคุยกับแม่คุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เพราะว่าเขาจะได้ตามตัวถูกว่าใครเป็นคนคุยกับยายเป็นคนสุดท้าย เคก็บอกว่าเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว ตำรวจก็ถามว่าคุยกันเรื่องอะไร เคก็บอกว่าคุยกันเรื่องทั่วไป แล้วตำรวจก็บอกเอาละเราจะจัดทีมค้นหาพรุ่งนี้เช้า แล้วแซมก็มาหาที่นอน ในระหว่างที่เขาดูรูปอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงมาจากห้องเก็บของ แล้วเขาก็ไปหยิบผ้า แล้วเขาก็ได้ยินเสียงจากตู้เสื้อผ้า พอเขาเปิดดูก็เห็นว่ามีแต่รอยดำๆ แล้วแม่เขาก็ซื้อพิซซ่ามาฝากแซม แล้วแม่เขาก็ถามว่าที่ทำงานลูกโอเคใช่ไหม ลูกบอกเขาแล้วใช่ไหม แล้วแซมก็บอกกับแม่เขาว่า อันที่จริงหนูออกจากงานแล้ว หนูไปได้งานใหม่ที่ผับ ได้เงินดีกว่าด้วย แล้วแม่เขาก็ถามว่าคิดจะเรียนต่อมหาลัยไหม แซมก็บอกไม่ แล้วแม่เขาก็บอกว่าคิดจะทำงานที่บาร์ไปตลอดชีวิตเลยเหรอ แล้วแม่เขาก็บอกว่าแม่ดีใจที่ลูกมา แล้วตำรวจกับคนละแวกนั้นก็ช่วยกันตามหา แต่ก็หาไม่เจอ แล้วแซมก็มานั่งดูดบุหรี่อยู่หน้าบ้าน เจมมี่ที่เป็นเพื่อนบ้านเขาก็เดินมาถามว่าเจอยายไหม แซมก็บอกว่าไม่ เจมมี่ก็เห็นแซมดูดบุหรี่ ก็จะขอแซมลองบ้าง แล้วแซมก็ให้ลอง แล้วแซมก็บอกว่าต้องเข้าบ้านแล้วเพราะข้างนอกมันหนาว แซมก็ชวนเจมมี่เข้าบ้าน บอกว่าจะชงโกโก้ร้อนให้ แต่เจมมี่ก็บอกว่าไม่เป็นไร แซมมาเห็นที่ล็อกประตูบ้านยายเปลี่ยนใหม่ เขาก็มาถามแม่ว่าคุณยายเปลี่ยนที่ล็อกใหม่เหรอ แม่เขาก็บอกว่าเมื่อ3อาทิตย์ที่แล้วยายโทรมา บอกว่ามีคนเข้ามาในบ้าน ประตูกับไฟถูกเปิดอยู่ เก้าอี้ก็ถูกเคลื่อนย้าย แซมก็บอกว่าแม่ทำไมไม่โทรมาบอกหนู หนูจะได้มาดู แล้วแม่เขาก็บอกว่ายายอายุ80แล้วนะ เธอหลงหลงลืมลืม แล้วแซมก็มาใส่เสื้อกันหนาวของคุณยาย เขาก็ไปเห็นกระดาษที่อยู่ในเสื้อคุณยายเขียนว่าอย่าตามมันไป ระหว่างที่เคเช็ดของกับจัดบ้านอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงมาจากข้างในกำแพง เขามองขึ้นไปก็เห็นว่ามีรอยดำๆอยู่ แล้วเคก็นอนหลับไป แล้วเธอก็ฝันถึงบ้านที่ถูกรื้อ ที่คุณยายได้มาพร้อมมรดกที่ดิน แล้วเธอก็ตื่นมา แซมก็ถามว่ามีอะไรหรอ แม่เขาก็บอกว่าไม่มี แล้วเขาก็มานอนกับแซม ระหว่างที่เคนอนหลับอยู่ ก็มีคนมาลูบหัวเขา ตื่นเช้ามาเธอก็ได้ยินเสียงอยู่หลังบ้าน เธอไปดูก็เห็นว่าแม่ของเธอกลับมาแล้ว แล้วเธอก็ถามว่าแม่ไปไหนมา แต่แม่เธอไม่ตอบ พยายามหลีกเลี่ยงคำถาม ยายคนนี้ชื่อเอ็ดมานะครับ เขาเป็นแม่ของเค แล้วเคก็โทรไปบอกตำรวจว่าเขาเจอยายแล้ว เธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย แต่เวลาถามเขาไปไหนมาเขาจะหลีกเลี่ยงคำถาม แล้วก็เปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่น แล้วเขาก็ไปเรียกหมอมาตรวจ ก็ปกติดีทุกอย่าง หมอให้เดินไปหาลูกแล้วเดินกลับมาก็ทำได้ แม้กระทั่งวันเกิดหลานกับลูกก็จำได้ จนหมอไปเห็นจุดดำๆที่หน้าอกยาย เขาก็ถามว่าไปโดนอะไรมา ยายก็ตอบว่าเขาคงจะเดินไปชนอะไรสักอย่าง แล้วหมอก็บอกว่าควรจะไปตรวจให้แน่ใจอีกรอบหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่าคงจะต้องมีใครอยู่กับยายสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ แล้วเคก็โทรไปบอกที่ทำงาน ระหว่างนั้นเธอก็เห็นเลือดที่ติดอยู่ที่ชุดนอนที่แม่ของเธอใส่ตอนหายตัวไป แล้วเธอก็ไปถามแม่ของเธอว่าเลือดนี่ได้มายังไง แม่เธอก็พยายามจะไม่ตอบ แล้วแซมก็บอกกับเคว่าอย่าเพิ่งคาดคั้นอะไรยายวันนี้เลย แล้วยายก็เข้ามาดูจุดดำๆตรงหน้าอกเธอ แล้วแซมก็เข้ามาในห้องยายเพื่อจะเอาชามาให้ แซมก็บอกหนูขอโทษแทนคุณแม่ด้วยนะ เขาเป็นห่วงยายมาก แล้วยายก็หยิบแหวนมาให้แซม แต่แซมบอกว่าหนูรับมันไว้ไม่ได้ ยายก็บอกเอาไปเหอะสักวันหนึ่งเธอต้องใช้มัน แม่เธอไม่ว่าหรอก แล้วแซมก็ไปหยิบรูปเคตอนเด็กที่คุณยายเป็นคนวาดไว้มาดู แล้วเธอก็ไปเห็นบ้านหลังหนึ่ง เธอก็ถามแม่ว่านี่บ้านใคร แม่เธอก็บอกว่าเป็นบ้านที่ติดมากับที่ดินที่ตากับยายได้มรดก คุณตาตายที่นั่น และก่อนตายคุณตาก็เสียสติ แต่เคคิดว่าเป็นเพราะว่าไม่ได้รับการดูแลที่ดีมากกว่า แล้วแซมก็ไปเห็นรูปหน้าต่างที่ติดอยู่หน้าประตูบ้านหลังนี้ แม่เธอก็บอกว่าใช่ ให้ช่างรื้อจากบ้านหลังเก่ามาใส่บ้านหลังนี้ แล้วเคก็บอกกับแซมว่าให้ลูกอยู่บ้าน2-3 ชั่วโมงได้ไหม แซมก็บอกแม่จะไปทำงานเหรอ แม่เขาบอกว่าเปล่า เขาจะไปเมลเบิร์น เขาจองคิวดูบ้านพักคนชราให้ยายไว้ ตกดึกเคลงมาดูแม่เขา ก็เห็นว่าแม่เขาเหมือนคุยกับใครสักคน เคเดินลงมาก็เห็นว่าเหมือนมีคนอยู่ข้างหลังเค มีเงาดำๆอยู่ เคมาถามแม่เขาว่าเป็นไรไหม แล้วเขาก็พาแม่ไปนอน อยู่ดีๆ แม่เขาพูดขึ้นมาว่า มันอยู่ที่นี่ มันอยู่ใต้เตียง ให้ลูกก้มลงไปดูให้หน่อย พอเคก้มลงไปดูก็เห็นว่าเหมือนมีคนอยู่ใต้เตียงกำลังจะขยับ แล้วแม่เธอก็โยนหนังสือลงมา แล้วเคก็มาถึงบ้านพักคนชรา แล้วก็เข้าไปดูในห้อง เขาบอกกับคนดูแลว่าเขาคิดถูกหรือเปล่า ที่จะให้แม่มาอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็แอบไปร้องไห้ในรถ แซมมาเห็นยายเต้นอยู่ ยายเลยสอนแซมเต้นสามช่า แซมบอกกับยายเขาว่า ถ้าหนูย้ายมาอยู่ดูแลยายที่นี่ ยายจะว่ายังไง ยายบอกว่าฉันไม่เอาด้วยหรอก แซมไปเห็นยายใส่กระดุมเสื้อ แซมเลยขออาสาใส่ให้ เธอไปเห็นแหวนในมือแซม แล้วเธอก็บอกว่านี่ของฉันนี่ เธอขโมยมาเหรอ แล้วเธอก็พยายามจะดึงแหวนออกจากมือแซม แซมเลยเอาแหวนออกจากมือเธอแล้วบอกว่าเอาคืนไป แซมมาเห็นยายยืนมองประตูที่เธอล็อกอยู่ เธอเลยถามยายเธอว่ายายโอเคไหม แล้วยายก็บอกว่ามันเข้ามาทางนี้ แซมก็บอกอะไรเข้ามา ยายก็บอกอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ เคกับแซมก็มาแปรงฟันกัน เคก็ถามแซมว่าลูกคิดดีแล้วเหรอเรื่องจะย้ายมาอยู่ที่นี่ ยายเธอเดินมาพอดีแซมก็ไม่ได้ตอบอะไร ตกดึกแซมนอนอยู่ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงจากหลังบ้าน เธอลุกไปดูเลยเห็นว่าเครื่องซักผ้ากำลังทำงานอยู่ จังหวะที่เธอหันไปเรียกยายฝาเครื่องซักผ้าก็ปิดเอง เคก็ฝันถึงบ้านหลังเก่าที่โดนรื้อไปอีกแล้ว แต่รอบนี้เธอฝันว่าแม่ของเธอนั่งอยู่ในบ้าน แล้วเธอก็ตื่นมาเพราะว่าได้ยินเสียงแม่ของเธอมาเรียก เธอลุกไปดูก็ไม่เห็นว่ามีใคร แซมได้ยินเสียงเหมือนยายคุยกับใครอยู่ แซมเลยเดินมาดู ยายพูดว่ามันสองคนอยากให้ฉันหลับแล้วไม่ตื่นอีกเลย แซมเดินเข้าไปดูก็เห็นว่ายายแกะสลักผลไม้จนมือเธอเลือดออก แซมจะช่วยแต่ยายบอกไม่ต้อง แล้วก็ไล่แซมออกจากห้อง เช้ามาแซมก็ไปถามเจมมี่ว่าพ่อเธออยู่ไหม แล้วเจมมี่ก็เรียกพ่อเขาให้ แซมก็ถามอเล็กว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเจมมี่กับยาย อเล็กเล่าให้ฟังว่ายายกับเจมมี่เล่นซ่อนแอบกัน ถึงตาที่เจมมี่ต้องไปแอบ แล้วยายก็ล็อกประตูขังเจมมี่ไว้หลายชั่วโมง อเล็กเห็นเจมมี่หายไปหลายชั่วโมง เขาเลยไปตามหาที่บ้านยาย แต่ยายเขาบอกว่าเจมมี่ไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่อเล็กได้ยินเสียงเจมมี่ร้องอยู่ข้างใน อเล็กเลยบอกแซมว่าช่วงนี้เราขออยู่ห่างยายสักพักดีกว่า แล้วเคก็เห็นว่าแม่เธอเหมือนถืออะไรเดินเข้าไปในป่า เธอเดินตามเข้าไปดูใกล้ๆ ก็เห็นว่าแม่ของเธอกำลังกินรูปอยู่ แล้วเธอก็ไปห้ามแม่เธอบอกว่ากินไม่ได้นะ แล้วเธอก็โดนแม่เธอกัดนิ้ว แล้วแม่เธอก็เอารูปภาพไปฝัง เคเขาเห็นแม่ตัวเองแล้วเขาก็นึกสงสาร เขาเลยบอกกับแม่เขาว่าแม่ไปอยู่กับหนูนะ หนูขอโทษที่หนูไม่ได้มาหาบ่อยๆ แล้วแม่เขาก็ขยักหน้ายอมที่จะไปอยู่ด้วย แซมก็เดินมาดูทางที่ยายเอากุญแจล็อกไว้ แซมเดินเข้าไปดูแล้วก็เอาไฟส่อง เขาเลยเห็นว่ามันมีทางไปได้อีก เคก็พาแม่เขากลับมาบ้านแล้วก็บอกว่าหนูจะตั้งโต๊ะมื้อเย็น แซมยกของที่ขวางทางอยู่ออกแล้วก็เดินเข้าไป เธอเดินเข้าไปเห็นว่าบ้านหลังนี้มันน่ากลัว แล้วก็ได้ยินเสียงไม้ลั่น เธอพยายามจะเดินออกแต่เธอหาทางออกไม่เจอ จนเธอเดินไปเจอห้องห้องหนึ่งแล้วเธอก็เปิดดู เธอเปิดดูก็เห็นว่ามันเป็นรอยดำๆเหมือนมีคนเคยมาตายตรงนี้ เธอจะพยายามโทรหาแม่เธอ แต่โทรศัพท์ไม่มีคลื่น เธอเลยพยายามทุบกำแพงเรียกแม่ของเธอ แต่แม่เธอก็ไม่ได้ยิน แม่เธอโทรหาแซมก็โทรไม่ติด แล้วเธอก็บอกว่าของแซมยังอยู่ทุกอย่าง เคบอกกับแม่ของเธอว่าแม่น่าจะกินอะไรมั่งนะ อยู่ดีแม่เธอก็ลุกไปแล้วก็ฉี่ราด เคเลยพาแม่ของเขาไปอาบน้ำ แล้วตรงหน้าอกของยายก็เริ่มเน่า เคเห็นว่าแม่ของเธออาบน้ำนาน เธอเลยไปเคาะประตูเรียก แล้วแม่เธอก็เดินออกมา เคเลยเห็นแล้วว่าตรงหน้าอกของแม่มันเริ่มเน่า น้ำที่แม่เธอเปิดล้นจากอ่างน้ำทำให้น้ำไปโดนเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วไฟทั้งบ้านก็ดับ แซมยังหาทางออกอยู่ แล้วอยู่ดีๆกำแพงบ้านก็เริ่มบีบเข้ามา แซมมุดไปเห็นว่าเพดานบนหัวเธอมีรอยน้ำ เธอเลยเอาเท้าถีบ เคก็ไปตามหาแม่ของเธอ แล้วเธอก็ไปเห็นแม่ของเธอนั่งอยู่ แล้วเคก็เรียกแม่ แล้วแม่เธอก็หันมา เคเลยเห็นว่าแม่กำลังเอามีดกรีดหน้าตัวเองอยู่ แม่เธอลุกขึ้นมาด้วยท่าทางที่แปลกๆ แล้วก็บอกว่าแกไม่ใช่เค แล้วเคก็วิ่งหนี แซมเอาเหล็กมาทุบกำแพง เธอมองออกไปก็เห็นว่าเธอเจอทางออกแล้ว ก่อนที่เธอจะออก เธอก็ได้ยินเสียงแม่เรียก แล้วเธอก็ไปตามหาแม่ แล้วแซมก็ไปเจอแม่ เธอบอกกับแม่เขาว่านั่นไม่ใช่ยายแล้ว แซมก็ทุบให้ทางออกมันกว้างขึ้นอีก เขากับแม่จะได้ออกไปได้ จังหวะที่เธอทุบอยู่ ยายก็เริ่มคลานเข้ามาใกล้ ทุบเสร็จแม่ก็ให้แซมมุดออกมาก่อน จังหวะที่แม่เธอจะมุดออก แม่ก็โดนยายดึงไว้ แล้วแซมก็ดึงแม่ของเธอออกมาได้ ยายของเธอคลานตามออกมา แล้วก็มาบีบคอแซม เคเลยไปหยิบเหล็กมาตีแม่ของเธอ แล้วแซมกับเคก็จะออกไปจากบ้านนี้ แต่อยู่ดีๆ เคก็หยุดชะงัก แล้วบอกกับแซมว่าแม่ทิ้งยายไว้ไม่ได้ แล้วเธอก็ปิดประตู เคมาอุ้มแม่ของเธอไปไว้บนที่นอน แล้วเคก็ค่อยๆลอกหนังออกจากตัวแม่ แซมก็เดินเข้ามาดู แล้วเขาสามคนก็นอนด้วยกัน จบแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ